สวัสดีมิตรรักเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมาซ่อมพัดลม ตอนนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า ปุ่มนี่ครับ ปุ่มสายนะครับ มันกึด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 มันไม่หมุนตามรอบของมันนะครับ แล้วก็ สายไม่เต็มรอบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน กดเลยครับ สำหรับตัวนี้เป็นฮาตาริสิบหกนิ้วนะครับ อาการก็คือหมุนปกตินะครับ แล้วก็สายไม่ได้นะครับ นี่ครับมันดังกึดกึดกึดอย่างนี้ครับนะ ก็หมุนต่อ คือเวลาเรากดสายนะครับมันหมุนไม่เต็มรอบนะครับ เพื่อนหลายคนก็ หัดซ่อมพัดลมอยู่เนาะอยากจะทราบว่ามันเป็นเพราะอะไร ว่ามันถึงไม่สายเต็มรอบนะครับ เพราะว่าแกนมันสึกหรือว่าอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ซ่อมกันดูนะครับ สำหรับเพื่อนที่หัดซ่อมพัดลมใหม่ๆนะครับ นี่ครับมันสายไม่เต็มรอบครับมันดังกึดกึดครับนี่ครับนี่ครับหยุดนะครับ ก็อันดับแรกที่ผมอยากจะบอกก็คือ ครับเราจะดึงปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับ เด็กๆจะลอกเลียนแบบนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ หมุนเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ สำหรับคุณลุงที่อยู่ แม่สอดนะครับเมื่อกี้เนาะ สั่งอะไหล่พัดลมนะครับบอกว่าหน้าร้อนแล้วนะครับไม่มีพัดลมใช้หัดซ่อมพัดลมนะครับ หาอะไหล่ไม่ได้นะครับก็เลยสั่งมาที่ผมก็เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับคุณลุงที่อยู่แม่สอดนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้อะไหล่พัดลมก็ ไลน์มาผมได้นะครับ สำหรับเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ แปด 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 เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง เก้านะครับนี่เบอร์ไลน์นะครับ เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ อ พอเราถอดออกมานี้แล้วนะครับเราลองเสียบปลั๊กอีกรอบนึงนะครับเราก็จะมาสังเกตกันดูว่า ทำไมมันหมุนขาดขาดเขินๆครับเรากดดู มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆของมันอย่างนี้นะครับ เรายังไม่เห็นมีความผิดปกตินะครับส่วนมากจะเป็นที่ตัวนี้นะครับเสีย เราเปลี่ยนตัวเดียวก็ได้นะครับแต่เกิดว่าเราไม่อยากเปลี่ยนตัวอื่นนะครับ สรุปให้เลยแล้วกันว่าเป็นบางครั้งนะครับแต่ว่าลูกค้าอยาก ให้มันหายเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับซึ่งผมซื้อมา มันดำๆผมเอาไปลองใส่อีกเครื่องหนึ่งครับ เรามาดูกันครับว่า ไอ้แกนตัวนี้เรา จะเปลี่ยนแบบไหนนะครับแล้วก็ มาถอดตัวนี้ออกก่อน สำหรับเพื่อนที่หัดซ่อมพัดลมนะครับก็ค่อยๆหมุนออกนะครับแล้วก็ค่อยยกขึ้นนะครับ นะครับมีฝามันนะครับเราเก็บไว้อย่าให้หายนะครับ จังหวะที่เราจะเอาตัวนี้ออกนะครับ เราก็ดันด้านล่างนี้ครับ ดันมันขึ้นมา หายหมดเลยครับ ถ้าดันขึ้นนี่หายนะครับผมก็ลืมไป อะไรหายครับลูกปืนหายหมดเลยครับ เหมือนตัวใหม่เลยครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราไปหาลูกปืนมาหนึ่งตัวก่อน นี่ครับลูกปืนอยู่เนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรนะครับ ถ้าหายแล้วเราจะหาไม่เจอแล้วก็ทำให้เราซ่อมต่อไม่ได้นะครับ เอ่อมีลูกปืนแล้วก็จะมีนี่ครับอีกหนึ่งตัว มันมีสองตัวนะครับ มันจะมีสปริงนะครับสปริงที่ อยู่ด้านในนะครับเมื่อสักครู่มันกระเด็นหายไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองหาดูแถวนี้ก่อนเผื่อมันหายไม่ไกลนะครับ เป็นสปริงตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นดูก่อนดับแรกนะครับ ถ้าลักษณะนี้เราไม่มีอะไรจะลำบากนะครับหายเลย เดี๋ยวผมจะเอาหาอะไรตัวเก่ามานะครับโดยการหาที่ก้อน นี่เลย เดี๋ยวผมจะดูว่ามันเป็นตัวยังไงนะครับ แล้วก็เจอแล้วครับนี่ครับมันจะเป็นสั้นๆแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับแล้วก็เอาไว้ในก้อนนี้ครับไม่หายครับมันดูดไว้ เรามาสังเกตตัวนี้ดูว่ามันมีอะไรแตกหักหรือเปล่างอหรือเปล่า ดูแล้วเหมือนจะใหม่นะครับดูไม่ออกเลย เราเก็บไว้ก่อนนะครับเราจะเอาตัวใหม่เข้าไป ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ทีนี้เวลาการใส่นะครับเราจะใส่สปริงเข้าไปด้านในก่อน แบบนี้นะครับ นี่ครับสปริงจะอยู่ด้านใน เสร็จแล้วเราก็เอาลูกปืนเอาไว้ตรงนี้หนึ่งลูก ถ้าเราไม่อยากให้หล่นหายนะครับใช้ ใช้ผ้านะครับ หรือใช้อะไรก็ได้ครับรองไว้ อัน อ่าผมว่าน่าจะเป็นผ้านะครับ มันถึงจะไม่เด้งหายนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูกัน นี่ครับแล้วก็ใส่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งเอามือกดไว้นะครับ กดไว้อย่างนี้ เรามาสังเกตดูฝั่งนี้ครับมันจะมีฝั่งเหลี่ยมๆอย่างนี้แล้วก็ฝั่งแบบนี้นะครับ เราจะลูกปืนไว้ฝั่งเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ เราก็สอดเข้าไปในรูนี้เลยปื๊ดปื๊ด แล้วกดเข้าไปปุ๊บนี่ครับมันจะไปฝังอยู่ในรูนี้ครับนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาไปใส่ที่เบ้ามันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวกัน ซูมก่อนครับปื๊ดนี่ครับ จับตรงนี้นะครับ อย่าไปจับตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมให้ดันตรงนี้อันนี้ดันขึ้นสปริงหายนะครับจับนี่กดลง กดลง ตรงรูก่อนนะครับ ปุ๊บนี่ พอมันตรงแล้วเราก็เอาฝามา ปิดไว้ก่อน แล้วก็ปิดฝาเลยครับทีนี้เราก็จะมาทดลองกัน เหมือนไม่ยากใช่ไหมครับมันก็ไม่ยากนะครับ ประมาณนี้เลยครับวิธีการซ่อม ถ้าเราไม่มีอะไรนะครับเราไปหาอะไหล่เก่านะครับพัดลมเก่ารุ่นเดียวกันนะครับเป็นของฮาตาริสิบหกนิ้วสิบสี่นิ้วใช้ด้วยกัน สิบแปดนิ้วใช้ไม่ได้นะครับสิบแปดเออสิบแปดนิ้วก็ได้นะครับใช้ด้วยกันได้สามตัว สำหรับตัวนี้นะครับใช้ด้วยกันได้ทั้งยวงเลยครับ แต่ ถ้าเป็นแกนสิบหกต่างหากสิบสี่ต่างหาก สิบอ่าสิบหกกับสิบสี่ใช้ด้วยกันนะครับถ้าเป็นแกนแล้วก็ สิบแปดใช้ต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันจะหมุนติดขัดเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับ อ่ามันต้องหมุนไม่หยุดนะครับแล้วก็หมุนต่อเนื่องนะครับ นะครับ ต้องหมุนได้ครบรอบนะครับถึงจะได้นะครับ นะครับต้องไม่ดังกึกกักกึกกักนะครับถ้าดังกึกกักแสดงว่าไม่ผ่านนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราประกอบเข้าเลยครับผมมันหมุนได้สองรอบแล้วครับ ครับพอเราใส่ เสร็จแล้วนะครับเราก็กดขึ้นลงสักสองสามรอบครับกดให้สุดๆเลยนะครับ กดขึ้นครับแล้วก็กดลงใหม่ครับ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็ถ้ามันไม่ติดแสดงว่าเราเปลี่ยนถูกต้องนะครับแล้วก็ ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ นี่ครับ ลองกดอีกรอบครับผมกดใหม่ โอเคหมุนคล่องตัวแล้วครับก็ส่งลูกค้าเก็บตังค์ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าซ่อมของตัวเองก็ ลักษณะนี้นะครับไม่ยากนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ในการซ่อมพัดลมง่ายสไตล์ช่างกับผมนะครับขอบคุณเพื่อนๆทั่วประเทศด้วยนะครับ ขอบคุณไปทางด้านต่างประเทศด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีผมจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับวิธีการซ่อมพัดลมง่ายๆนะครับ สไตล์ช่างกับผมนะครับคลิปนี้ลาแล้วครับจึงครับสวัสดีครับ